ดีครับเพื่อนๆจิ๊บมีสุขครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วนะบ่าย 3 โมงแล้วเพื่อนๆก็ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะพอดีว่าวันนี้ตื่นสาย <laughs> ก็เลยขับมาเนี่ยก็คือบ้านผมมาอยู่โซนแถวลาดกระบังนะเลียบมอเตอร์เวย์เพื่อนๆให้ดู เนี่ยโซนเนี้ย เรียบเขาเรียกมอเตอร์เวย์นะมีโรงพยาบาลเนาะก็คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่ามันจะมีเขาจะสร้างโรงพยาบาลเจ้าคุณทหารนะเพื่อนๆจะบอกพาออกไปดูนะ เพื่อนๆนั่นน่ะ โรงพยาบาลเจ้าคุณทหารนะครับก็ใกล้ เลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์นะเพื่อนๆสมมุติว่าเพื่อนๆมานะเนี่ยมันจะมีอุโมงค์ลอดนะมอเตอร์เวย์อ่ะแล้วก็เนี่ยเข้ามาเส้นลาดกระบังเพื่อนๆนู่น แล้วก็เนี่ย ผมอ่ะก็คือผมก็ขับผ่านมานะยังไม่ได้กินอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ มาเจอร้านกับข้าวนะตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นป่าเกือบหมดเลยเพื่อนๆมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะของกินเนี่ยแต่ก่อนตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมก็ขับรถมาเมื่อกี้ก็ เจอเนี่ยข้าวแกงปักใต้เนาะ ที่บอกแล้วมันก็มีข้าวมันไก่ตอน ผมขับมอเตอร์ไซค์มามันมีร้านกาแฟด้วยชาไข่มุกแล้วก็พวกกาแฟสดอะเพื่อนๆครับแล้วก็นี่ก็เป็นร้านข้าวแกงใต้เนาะ ที่บอกที่ผมว่า มากินนะข้าวแกงใต้นะครัว หลวงจอมนะที่บอกฮะก็นี่ตอนแรกอะผมก็กับข้าวมันก็มี อย่างที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ยมันก็มีพวกคั่วกงคั่วกลิ้งอะไรเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยก็มีคั่วกลิ้ง แล้วก็แกงส้มอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ย ต้มผักกาดนะครับแล้วก็แกงอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า ผมก็เลยบอกว่าพี่เขา ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยผมกินแกงนี่ดีกว่า เรียกอะไรเนาะไตปลาเพื่อนๆซึ่งไข่อ่ะ ผมให้พี่เขาทอดไปต่างหาก ไข่เจียวแล้วก็ รู้สึกว่าตรงนู้นอ่ะมันจะมี น้ำพริกอะเนาะพี่ก็คงตักมาให้ นี่ มีน้ำพริก พี่ก็ตักมาให้อะนะ ก็นี่บ้านๆเลยไม่มีอะไรเพื่อนๆยังไม่ได้กินข้าว เวลาไปแกงใต้นะผมชอบกินแกงไตปลาเพื่อนๆว่า รสชาติเป็นไงแต่ไข่พี่แกทอดมาให้นี่น้ำพริก เดี๋ยวมากินแกงกันก่อนแกงไตปลาเป็นไงรสชาติเพื่อนๆ กินแกงใต้นะเดี๋ยวมันก็ต้องวัดกันด้วยนะแกงไตปลา รสชาติดี ไข่พี่แกทอดมาให้มันฟูๆหน่อย ก็ ตัก แล้วก็เข้าปาก รสชาติดีเลยเพื่อน ผมไม่เคยมากินนะ ขับมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้แวะมาว่าเอ๊ะ จะไม่กินข้าวตื่นสายจะหาอะไรกิน ก็ แวะดูก่อนข้าวแกงเป็นไงบ้างผมชอบกินแค่แฟต้าอยู่แล้ว ไตปลาเนื้อปลา อร่อย ไตปลาเขาไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แต่รสชาติโอเคนะ แต่ผมไม่ชอบกินเผ็ด พี่ก็เป็นน้ำพริกเขาด้วย ชิมก่อน เพื่อนน้ำจิ้มน้ำพริกรสชาติดี นะ ใส่กับไข่นะเพื่อน เดี๋ยวนะคลุกหน่อยนะไตปลา เนี่ย ไข่เจียวที่บอกเพื่อนนะมันพี่เขาไม่ได้ทอดขายแต่ว่าใครจะกินเขาก็ไปทอดให้ หรือขายหมดแล้วก็ไม่รู้ผมสั่งบอกไม่มีไข่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปทอดให้ รสชาติดีเลย สงสัยขับในฝันของที่นี่เลยข้าวแกง เขาเพิ่งมาเปิดอะไร แมงวันเยอะนิดนึง แต่มีน้ำพริก ไข่ พี่จะชอบไข่ฟูมากเลยชอบ ตักคำใหญ่ๆใส่น้ำพริก แมงวันเยอะหน่อย แตงกวาก็ต้องจิ้มอย่างนี้นะ ข้าวเปล่า แต่แกงไตปลาเขารสชาติดีนะ <coughs> ไม่เผ็ดมาก ผมกินเผ็ดมากก็ไม่ได้ ตั้งกล้องก่อน รสชาติดี ตอนนี้ผมว่า อีกหน่อยเนาะ โรงพยาบาล ลาดกระบังเปิดนะผมว่า คงเจริญเยอะอะสมัยก่อนอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆโซนเนี้ย ที่ผมบอกอะโซนเนี้ย แต่ก่อนมันเป็นป่าทั้งนั้นเลยเพื่อน <laughs> ไม่มีอะไรอ่ะ พอโรงพยาบาล เขาก็มาเปิดอะเนาะโรงพยาบาลมาเปิด ผมว่ามันก็ช่วยเรื่องของการพัฒนาชุมชนนะเนาะ ผมว่าพอร้าน พออะไรมาเปิดใช่ไหมมันเจริญมากขึ้นเนี่ยพวกร้านก็มาเปิด ของกินเพราะว่าคนก็มาโรงพยาบาล ผมว่าโอเคอ่ะ ผมเนี่ยตอนกี้ผมขับมานะแถวบ้านผมอะน่ะขับมาเรื่อยแบบ มันมีร้านเปิดขึ้นมานะเหมือนเขากำลังสร้างกันอยู่อะแต่ก็ยังไม่รู้ว่า เขาจะเปิดอะไร เพื่อนๆบางคน FC บอกว่า ขายลาดกระบัง <laughs> เอาไปขายที่ไหนบ้าง ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ถ่ายในพื้นที่ก่อน ที่ผมสะดวกอะเพื่อน เพราะว่า อยากให้คนเข้ามาที่ลาดกระบัง ตกคนมาลาดกระบังนะ ไม่รู้ว่า มีของกินอะไร จะได้แวะมากินได้ ผมยังถ่ายไม่ถึงครึ่งเลยนะของลาดกระบังอ่ะ ชอบ แต่ปลาอร่อยไม่ครับ รสชาติดีมากเลยครับ อร่อย ปกติปลานะที่ผมกินที่อื่นนะ เผ็ดจัดจ้าน แต่ที่นี่ เขาเผ็ดกำลังพอดี เหมาะถูกปากคนกรุงเทพ ถ้าเผ็ดมากๆผมก็กินไม่ได้นะ เพื่อนๆมานะก็แวะมาลองกินกัน คุณนี้ผมตื่นสาย ว่าจะมาหาอะไรกินกันน่ะ ขอโชคดีได้ที่นี่ก่อน ไม่เคยมานั่งกิน พี่เพิ่งเปิดเหรอครับ
ของหนูเหรอเพิ่งเปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆถ้าขายข้าวแกงนะประมาณยังไม่ถึงเดือนค่ะ
ถามพี่เขาเพิ่งเปิดไม่ถึงเดือน ตอนนี้สมัยก่อนตรงนี้นะมันเป็นป่าหมดเลย
ใช่ค่ะตอนนี้มันเป็นป่า
ใช่
หมดเลยหนูก็มาจองตั้งแต่ยังเป็นป่ายังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
เหรอ อืม
เออหาที่ขาย เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีอาหารใต้
ของ อืมแถวเนี้ยก็คืออ่ะเดี๋ยวโชว์พี่เขาหน่อย
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรพี่ผมก็ส่วนมากก็คือผมมากินแล้วผมก็มาถ่ายอะแหละคนแถวเนี้ยก็คือบอกว่าแบบ
ค่ะ
จะถ่ายแถวลาดกระบังเนี่ยแหละพี่แต่ว่าบ้านผมอยู่ที่ลาดกระบังก็เลยบอกว่า
อ๋อขอบคุณค่ะพี่
แปลกนะผมขับรถหลายทีแล้วเพื่อนๆก็ในโซนเนี้ย มันไม่มีกับข้าวอะเนาะ
ใช
แล้วเอ๊ะมากก็คือปกติขับรถยนต์นั่นแหละแล้วก็
่
เห็นแล้วล่ะจะมีข้าวมาขายแต่ว่าเอ๊ะอยู่ว่า
อืม เอ๊ะอยู่ว่าเป็นอะไร
มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เลยว่าเฮ้ยขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่าวันนี้ก็เลยมาเจอแล้วเมื่อกี้พี่ขับเลยไปแล้วนะต้องวอนกลับมา
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เออวนกลับมา
ใช่เพราะว่าหนึ่งก็คือแบบว่าอย่างอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหรืออะไรเงี้ยผมก็มีเพื่อนๆนะ FC ตามอะก็คนไม่เยอะหรอกก็บางคนก็มาถามว่าในลาดกระบังมีอะไรกินบ้าง
อืม
แต่แกงใต้พี่บอกว่า มันไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดมากผมว่ากำลังพอดีเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะหนูไม่ให้แฟนทำแบบเผ็ดมากเพราะว่าคนกลางอ่ะบางทีเขาไม่กินเผ็ดจัด
อืม
อ่าหนูทำให้พอแบบคนกลางที่อยากกินอาหารใต้กินได้
อืม ผมว่า
แต่แฟนหนูอ่ะเขาจะเป็นคนใต้แท้มันจะเผ็ดกว่านี้
จากไหนอะพี่
คนนครเลยค่ะ
อืม
คนนครแฟนคนนคร
ส่วนผมนะผมชอบนะ
อยู่ชะอวด
เหรอ
อำเภอชะอวด
ผมยังกินผมยังอึ้งเลยบอกเอ๊ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
กะว่า เวลาไปกินที่ไหนอะแกงใต้อะ มันมีไม่กี่ที่หรอกที่ผมชอบกินแต่ว่า เขาเรียกอะไรอะแกงไตปลามันจะเผ็ด แต่พี่บอกเฮ้ย
แต่บางคนอ่ะก็ยังบอกว่าเผ็ดนะ
เหรอ
ใช่พี่ กินของแฟนก็บอกโอ้โหเผ็ดมากกินไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ย
เหรอ
อืมบางคนนะบางคนเขาอาจจะกินเผ็ดน้อยอ่ะพี่
เหรอ
หนูก็พยายามให้แฟนแบบปรับลงมาให้แบบเผ็ดน้อยลง
อืม
แต่ถ้าใครที่แบบเป็นคนใต้เขาจะบอกโอเคเออรสชาตินี้กำลังแบบเออได้
ผมว่าน้ำพริก
อยู่
น้ำพริกก็อร่อย
เออขอบคุณค่ะ
น้ำพริกนี่กับใช้กะปิที่ไหนอะพี่
เออจะเป็นกะปิของที่บ้านเขาส่งมา
เหรอ
อืมผสมกันมันเนื้อมันจะฟูพี่
อืม อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
มาเผื่อเพื่อนแวะมาตรงนี้เขาเรียกอะไรนะเลียบด่วนมอเตอร์เวย์มั้งก็
เลียบด่วนมอเตอร์เวย์ข้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าพี่
อืม เนี่ยความเจริญมันถึงละ
ใช่ค่ะ <laughs> หนูมาจองอ่ะคือแบบยังเป็นป่า
เหรอ
ใช่ตรงนี้เป็นป่าหมดเลยนะพี่เขายังไม่ได้ถม
ห้อง
แต่คืออยากได้พื้นที่ตรงนี้ที่มันติดถนนอยากมีที่แบบที่มันขายแล้วมันติดถนนคนก็จะแบบผ่านไปผ่านมาแล้วตรงเนี้ย
อืม
หนูได้หลักคือไม่มีข้าวแกง
อืม
เออก็แฟนเป็นคนที่ชอบทำข้าวแกงชอบขายข้าวแกงใต้อยากขายอาหารบ้านตัวเองอ่ะ
เนาะ
อืม
คุณนครใช่ไหมพี่
คนนครค่ะ
อืม
เขาก็เลยแบบ คือยังไงก็ อยากจะขายอ่ะ
เปิดกี่โมงอะพี่
เปิดเหรอตอนเนี้ยหนูจะเปิดตั้งแต่ประมาณเต็มที่ถ้าของขึ้นเต็มอ่ะประมาณ8 โมงกว่า
อ่ะ
แต่เช้าประมาณ6 โมง6 โมงกว่าๆนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ
อ
เพราะว่าจะมีลูกค้าบางวันน่ะถ้าแฟนยังไม่เสร็จลูกค้าประจำเขาก็จะแบบมานั่งรอ
ืม เหรอ ดีพี่
<laughs> สงสารเขาเหมือนกัน
ก็เลยและ ช็อตเด็ดของร้านเนี่ยเมนูแนะนำเลยมาต้องมากินคืออะไรพี่
พวกคั่วกลิ้ง
อืม
คั่วกลิ้งไตปลาเนี่ยเป็นหลักๆแล้วก็แกงเหลืองแกงเหลืองบางทีหนูจะทำเป็นปลากระพง
อืม
อ่าเป็นบางวันนะคะเป็นปลากระพงเลย
เหรอ
อืมแฟนจะทำเป็นปลากระพง
อืม
แกงเหลืองปลากระพง
แป้งหนึ่งปลากระพง
ใช่
วันนี้มาผมมาก็ บ่าย 3 โมงกว่าแล้วเพื่อนๆก็ พี่จะทอดไข่เจียวให้
ใช่ มีเพราะว่าไข่บางทีแบบไข่ดาวไข่เจียวเขาจะสั่งได้ต่างหากใช่ค่ะ
เหรอ แต่ไม่ได้ทอดไว้ก่อนใช่ไหมพี่เลย
ไม่ได้ทอดค่ะทอดให้ใหม่
เออดีเนาะ คือต้องบอกก่อน
เพราะว่าอยากให้กินมันแบบ รสชาติแบบร้อนๆหน่อยทอดไว้มันก็ไม่อร่อยอ่ะพี่
เออ ผมขออนุญาตใช้มือนะ
<laughs>
<laughs> ก็ที่บอกฮะก็เปิดกี่โมงอะพี่
เปิดประมาณ7 โมงเป็นต้นไปแล้วกัน
7 โมง
แต่ถ้าอาหารที่มันจะ full option ประมาณ8 โมงกว่าๆเลิกก็แล้วแต่บางวันก็ประมาณบ่ายสองบางวันบ่ายสองบ่ายโมงกว่าก็หมดแล้วค่ะ
อ๋อเลิกอะพี่เลิก ครับค่าขายของเหรอพี่ไม่กลัวรักก็เพื่อนๆก็
ค่ะ
อย่างที่บอกกันนะก็แวะมากิน
เอาแกง
อย่างที่ผมบอกว่า ไตปลาเนี่ยอร่อย อร่อยเลยอ่ะ น้ำพริกฟรี ว่าแล้ว ว่าอร่อย
แกงหมูฝอยทองไอ้แกงหมู
อืม อร่อยไม่อร่อยซัดเกลี้ยง อืม หิวด้วย ไตปลาเขาอร่อยว่ะ มีเนื้อ คือมันไม่เผ็ดอย่างที่บอก
กลับบ้านก็ได้นะพี่ถามเขา
<laughs>
ถุงละ50ไม่แพง
ที่ถามว่าซื้อกลับบ้านไหม คงจะไม่ซื้อเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปหาอะไรกินต่อ อืม เพื่อนๆนะแวะมาก็มานะผมบอกเลยพี่ถามพี่เขาว่า ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวก็ คงจะทำธุระตื่นสายไปเนี่ย นะแล้วก็ ตอนเย็นเดี๋ยวว่าผมจะหาเรื่องดูแถวตลาดอะ เผื่อมีอะไรน่ากินจะได้ถ่ายเพื่อนดูอีกนะ ก็ไงเพื่อนๆที่เข้ามาดูผมนะผมชื่อจิ๊บมีสุขนะ ฝากติดตามนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แต่อย่างแรกเลยกดติดตามก่อนอย่างแรกนะ <laughs> ติดตามก่อนอย่างแรกกด Subscribe นะกดกระดิ่งกิ้งๆนะติดตามกันนะ มีคลิปดีๆเพื่อนๆจะได้ติดตามไปดูกันนะ ก็เพื่อนๆก็อาจบอกเฮ้ยจิ๊บมึงถ่ายแถวบ้านเยอะจังก็ถ่ายแถวบ้านนั่นแหละนะครับเพราะบ้านผมแถวลาดกระบังนะใครมาก็ได้แวะมากินเนาะ ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ขอตัวนะ บ๊ายบายเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆนะบ๊ายบายไปก่อนละบาย